เส้นทางสู่หายนะในชีวิตลูกค่ะ ครูเก๋ MoneyMOM นะคะ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่สอนลูกเรื่องการเงินตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะ ลูกของเราเนี่ยมีความเสี่ยงในเรื่องอะไรบ้าง มาลองดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าลูกของเราเนี่ยเริ่มต้นจากการไม่รู้เรื่องการเงินและใช้เงินที่มากเกินไปค่ะ ถ้าลูกเราสตาร์ทที่การใช้เงินที่มากเกินไป ต่อไปเนี่ยลูกเราจะเดินทางไปถึงการไม่มีเงินเก็บก่อนค่ะ หลังจากไม่มีเงินเก็บแล้วก็จะไปสู่หนทางของการขัดสนค่ะ ขัดสนเสร็จแล้วก็จะเริ่มก่อหนี้ค่ะ ก่อหนี้เสร็จแล้วก็จะเริ่มก่อหนี้มากขึ้นค่ะ ถ้าก่อหนี้มากขึ้นเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มจะจ่ายหนี้ไม่ไหวค่ะ สุดท้ายเนี่ยอันนี้คือเส้นทางแห่งหายนะในชีวิตจริงๆค่ะ คือเราไม่มีเงินใช้หนี้จ่ายหนี้ไม่ไหว มันจะสร้างปัญหามากมายให้กับชีวิตลูกของเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะครูเก๋ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่เอาลูกของเราไปเสี่ยงในเส้นทางหายนะแห่งการเงินแบบนี้ค่ะคุณครูเก๋อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มสอนลูกเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้เงินการออมเงินหรือว่าการลงทุนค่ะ เมื่อลูกของเราได้รู้แล้ว รับรองได้ค่ะลูกของเราจะลดความเสี่ยงเรื่องหายนะเรื่องการเงินในชีวิต ลูกของเราได้มีโอกาสจะสร้างฐานะตัวเองนอกจากจะไม่ขัดสนแล้วอาจจะร่ำรวยขึ้นได้ด้วยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สการเงินสำหรับเด็กค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยครูเก๋แนะนำให้ทักแอดถามแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็ครูเก๋ฝากกดติดตามช่องครูเก๋ MoneyMOM ด้วยนะคะสำหรับสาระดีๆเรื่องการเงินเอาไว้สอนลูกค่ะ